Two, three, go. โอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้ มาแนะนำวิธีการ ฝึก เมโทรนอม เป็น 2-4 นะครับผม ทำไมต้องฝึกเป็น 2-4 นะครับ ก็จริงๆแล้วเหตุผลของการฝึก 2-4 ก็คือพื้นฐานของ การเล่นดนตรี American music หรือว่าที่เราชอบเล่นกีต้าร์ไฟฟ้ากันนั่นแหละครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วจะเล่นเป็น 1 กับ 3 ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ 2 กับ 4 เนี่ยจะอยู่ในแนวดนตรีที่เป็น blues เป็นแจ๊สเป็น funky หรือจริงแล้วก็เป็นป๊อปร็อกทั่วไปเลยนะครับ ถ้าเราฝึกให้ 2-4 ได้เนี่ย มันจะมีความเป็นสวิงสวิงในที่นี้ไม่ใช่สวิงแบบแจ๊สครับ จะเป็นการเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นดนตรีแล้วมากขึ้น แล้วก็ฟังดูแล้วโยกหัวมากขึ้นนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ วิธีการฝึกแบบเบื้องต้นง่ายๆเลย เพื่อนๆเลือกมาสัก 2 คอร์ดที่เพื่อนๆชอบครับ แล้วเล่นหาจังหวะที่ 1 ให้เจอด้วยเมโทรนอมผมจะตั้งไว้ที่ 58 นะครับ แต่เวลาเรานับเบิ้ลเข้าไปเนี่ย 58 มันก็จะเท่ากับ 116 อะไรประมาณนั้นนะครับ one two three four one two three four เห็นไหมครับว่าการนับตอนที่เรานับเนี่ย 2 กับ 4 มันจะอยู่ตรงเสียง ต๊อกพอดี one two three four one two three four อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องฝึกนับให้มันเข้า 2 กับ 4 ให้ได้ก่อนนะ one two three four one two three four คราวนี้พอเราได้ จับ 2 กับ 4 ได้แล้ว เราก็ลองเล่น ผมจะยกตัวอย่างแค่คอร์ด 2 คอร์ดเป็นสัก C major แล้วก็ B minor แล้วก็ B minor หรือเพื่อนๆจะจับเป็นแจ๊สเป็นอะไรก็ได้ มันได้เหมือนกัน หรือจับปกติเลยก็ได้ ตอนนี้เราโฟกัสที่ การฝึก 2 กับ 4 นะครับ two three four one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  two three four ค่อยๆฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นับให้เราลงคอร์ดที่จังหวะที่ 1 แล้วทิ้ง ไป 4 จังหวะให้ได้ One two three four one two three four one two three four A minor two three four G สามารถฝึกได้ทุกอย่างเลยทุกเพลงที่เราอยากจะฝึกนะครับผมหรือว่าจะเป็นลายโซโล่ที่เราอยากจะฝึกก็ได้นะครับคราวนี้พอเพื่อนๆเริ่มคล่องขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย สามารถเอา lick มาใส่อยู่ตรงระหว่างคอร์ดตรงนั้นได้ one two three four one one two three go one two one two three go one one two three go one two หลักๆเลยคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับการฝึกให้มันได้เกิด 2 4 หรือว่า 2 ให้เราเขาเรียกว่าฝึกแบบ2กับ4กับเมโทรนอมนะครับจะได้ ต่อยอดไปในการฝึกในอนาคตข้างหน้าได้ก็สำหรับคนที่อยากจะรู้สึกว่าอยากจะเล่นให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นให้มันดูโยนอย่างที่บอกครับมันเอาสามารถเอาไปเล่นกับได้ทุกแนวเลยนะครับผมแต่ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยอาจจะเป็นพ็อป มีแจ๊สหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาแบ่งปันความรู้กันในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ